กำลังเป็นที่ถกเถียงถึงแฟนละครเลือดกากีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ถึงตัวละครมนัสรับบทโดย เคลลี่ ธนะพัฒน์ที่งานนี้เคลลี่ตีบทชายมากรักเจ้าชู้พราวเสน่ห์ได้แตกกระจุยจนหลายคนอินตามอินตามกัน ถึงขั้นตามคอมเมนต์จิกกัดทุกโพสต์ทางโซเชียล ฟีดแบ็กดีคนดูอินขนาดนี้ทำเอาเคลลี่หายเหนื่อย พร้อมเผยว่าบทมนัสเคลลี่ได้ดีไซน์การแสดงให้ดูมีมิติ พยายามดูไม่ร้ายและมีที่มาที่ไป พร้อมยังบอกอีกว่าแท้จริงแล้วบทมนัสนั้นเป็นบทที่ท้ายที่สุดแล้วคนดูจะสงสารมากที่สุด และยังเป็นอีกบทบาทที่สะท้อนปมปัญหาในครอบครัวได้ดี เคลลี่ ธนะพัฒน์เผยว่า ขอบคุณทุกกระแสตอบรับมากๆเลยครับ ทุกคอมเมนต์ทุกเสียงที่เอ่ยถึงละครผมอ่านและรับรู้ทุกข้อความ เราเองที่เป็นนักแสดงก็หายเหนื่อยจะมีบ้างที่เมนแรงๆ ผมเข้าใจคนดูนะ เพราะนั่นหมายถึงว่าเขาอินจริงๆ เพราะผมเองชอบเข้าไปดู feedback เวลาที่คนดูเขาพิมพ์กันสดสดไลฟ์สดละครของเพจช่องแปดตลอด แอบเป็นสายส่องบางทีก็มีตอบโต้พูดคุยกับแฟนละครบ้างสนุกดีครับ บทมนัสมอง ถ้าเรามองผิวเผินจะคิดว่าเป็นคนเจ้าชู้ในเรื่องมีเมียเยอะเลยทำให้ใครหลายคนต้องเสียใจ ในละครผมจะพยายามแสดงออกมาดีไซน์ตีความให้เห็นว่ามนัสไม่ได้เป็นคนร้ายหรือตั้งใจที่จะทำร้ายใคร ผมยอมรับว่าทุกวันนี้ผมรับเล่นละครก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้ง แต่นั่นก็เป็นเครื่องเตือนที่ยืนยันว่าถ้าเราตื่นเต้นนั่นหมายความว่าเรายังรักงาน เรายังสนุกกับงานอยู่ เรายังมีความสุขกับงานสำหรับบทมนัสผมมองว่ามีความน่าสงสาร ผมว่าคนจะด่ามนัสว่าเป็นคนเจ้าชู้ ดูเป็นคนไม่รู้จักพอแต่ในเรื่องนี้จริงๆ ตัวมนัสเองอยากเอาชนะน้องชาย เพราะเขามีปมตรงนี้ตรงจุดนี้แหละ ที่มันจะสะท้อนปมปัญหาของครอบครัวถึงการเลี้ยงดูการไม่สื่อสารกันการไม่พูดคุยกันในครอบครัว ที่คนดูต้องดูต่อไปยาวๆจนถึงรุ่นลูก เพราะจากปมนี้มันส่งต่อไปยังรุ่นลูกได้เลย และผมรับรองว่าถ้าติดตามกันจนจบนอกจากละครจะมีความสนุกแซ่บดุเดือดแล้ว สิ่งที่อาจจะได้ไปเลยไม่รู้ตัวคือแง่คิดนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของบทละครช่องแปดที่หลายคนมอง ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้มนัสกำลังโดนเสน่ห์หลงทานทิพย์หัวปักหัวปั๊มต้องมาติดตามต่อว่าจะเป็นอย่างไร ในละครเลือดกากีทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกา และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดกดเลขสองเจ็ด